เด็กงงขนมกงคืออะไรนะครับมาเราจะมาเขียน ส่วนของงบ ทดลองกันเนาะงบทดลองอาจจะมีส่วนประกอบนะครับอยู่2ส่วนเนาะส่วนหัวงบนะครับส่วนหัวงบประกอบด้วยชื่ออะไรลูกอันแรกเลย ชื่อร้านนะครับร้านใจดีบริการ ร้านใจดีบริการ นะครับนอกจากชื่อร้านแล้วตามด้วยชื่ออะไรลูกชื่องบเนาะ นะครับงบทดลอง นะครับเสร็จแล้วก็ตามด้วย นะ ส่วนมากคนลายมือสวยหน้าตาจะไม่ค่อยสวยลูก หรือว่าหน้าตาไม่ค่อยดี อ๋อล้อเล่นล้อเล่น นะครับเขาเรียกว่าดีจากข้างนอกถึงข้างในนี่ ลายมือสวยอ๋อสอบแล้วใช่ไหม ทำไม่ได้ใช่ไหมลูกอ๋อทำได้ ทำได้ใช่ไหมลูก ทำได้เนาะพอได้ใช่ไหมลูก คือได้วันลงทุนวันแรกใช่ไหม ได้สิไม่ยากหรอก เนาะ เราก็เริ่มจากบัญชีเงินสดนะครับไปไหนอะ <laughs> ไปไหน อ๋อหมายถึงว่าให้ครูเนี่ยเริ่มก็คือไปได้เลยเนาะโอเคโอเคไปเลย <laughs> เงินสดนะครับ101อุ้ยหิวข้าวจังเลยลูก 200,000 บาท นี่เดี๋ยวครูนะจะไปสั่ง ผัดกะเพรา ว้ายหิวนะครับต่อมาลูกหนี้ร้านดวงใจ <laughs> ลูกหนี้ร้านดวงใจเลขที่103นะครับ ลูกหนี้ ร้านดวงใจ หิวจังเลย103 18,000 <laughs> อย่า <laughs> อย่าว่าแต่ครูเลยครูก็หิวเนาะ เนี่ยแล้วก็นึกถึงอะไรวะ แล้วก็ ข้าวผัด หมูกรอบ โหยร้านเนี่ยนะลูกข้าวหมูกรอบของเขาอะ มันน่ากินมากโอ้โหหมูกรอบนี่มันทอดแล้วก็กองไม่ได้กองไว้ที่ตู้อะกองไว้ที่ตู้เขาว่าโอ้โหเขาก็มาเรียงกองนะ กองเป็นพเนินเทินทึกเลยลูกเอ้ยแล้วหมูกรอบคนนั้น พอเรากัดเนี่ยอีตรงหนังมันกรอบลงไปเลยลูกโอ้ยมันกรอบแล้วไปโดนเนื้อเนื้อก็ไม่แข็งลูก เนื้อมันก็นุ่มโอ้ยกรุบ เร็วทีเดียวเลยนะโอ้ยไอ้เป็นตะเสียบว่ะ นะครับ ต่อมาไปถึงไหนแล้วเนี่ย อุปกรณ์สำนักงาน อ๋อเร็ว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 ครูรีบครูรีบลูก นะครับ อุปกรณ์สำนักงานคือยังอยู่ในหมวดหนึ่งอยู่ เนาะแล้วก็มีน้ำซุปเนาะ น้ำซุปนะครับ น้ำซุปเล้งอ่ะ นะ โอ้ยไม่ไหวแล้วจิตา โอ้ยไม่ไหวแล้วอุปกรณ์สำนักงานต่อมาเครื่องตกแต่ง 50,000 เฮ้ย คนเราเนี่ยเนาะลูก เนี่ยความอยากเนี่ยเกิดกิเลสเนี่ย กิเลสความอยากจะกินตอนนี้นะอยากจะกินอย่างแรง 50,000อยากจะกินอย่างแรงว้ายไม่ไหวแล้วว้าย <laughs> อ่ะโอเคนะครับต่อไป เจ้าหนี้กรสยามนะครับ เจ้าหนี้นะครับเลขที่201 <laughs> เจ้าหนี้อยู่ด้านไหนลูก อยู่ด้านไหนครูตอนนี้สมองครูไม่มีแล้ว อ๋อเจ้าหนี้อยู่เครดิตลูก 15,000ใช่หรือเปล่า ใช่ โอ้ยอีกนิดเดียว ต่อไป เงินกู้ 25,000อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว เงินกู้202 25,000ต่อไปทุนใจดี 400,000จ้า ต่อไป ถอนใช้ส่วนตัวนะครับ 5,000 บาทถอนใช้ส่วนตัวอย่าลืมนะลูก302แต่อยู่ด้านเดบิตนะจ๊ะกาดอกไม้จันทร์ไว้เลยจ้า นี่ครูจะเล่าเรื่องตลกให้ฟังลูก ความตลกของครูนะนี่เรื่องนี้มันตลกจริงนะแต่ครูยังหาคำตอบไม่ได้เลย อาจารย์อะถอดรองเท้าอะ ไว้ที่ชั้นรองเท้าหน้าบ้านอะ พออาจารย์ไปถึงบ้านใช่ไหมอาจารย์ก็จะถอดรองเท้า แล้วก็จะเอารองเท้าไว้ ที่ชั้นรองเท้าอะลูก ทีเนี้ยเมื่อเวลาประมาณวันอังคารอะ เนี่ยวันอังคารที่ผ่านมาใช่ไหม อาจารย์ก็ มาทำงานเว้ยอาจารย์ก็ใส่รองเท้า อาจารย์ใส่รองเท้าแล้วอาจารย์ก็ตกใจไง ตกใจเพราะว่าทุกทีอ่ะ แล้วแต่คือเป็นปัญหาของอาจารย์ด้วยนะอาจารย์ผิดเองด้วยแหละที่อาจารย์อ่ะไม่ได้เคาะรองเท้าก่อนอ่ะ แล้วเท้าอาจารย์ก็ไปโดน คางคกตัวน้อย อึ่งอ่ะอึ่งอ่างอ่ะไม่ใช่คางคกอึ่งอ่างอ่ะตัวน้อยอ่ะแต่ไม่น้อยมากดิตัวก็พอดีไปนะ แล้วมันก็คือมันนุ่มไงมันก็ไปโดนอุ๊ยแล้วก็หยิบมาดูเอ้าเป็นคางคก เอ้ยเป็นอึ่งอ่างอาจารย์ริชาร์ดก็อึ่งอ่างเว้ย ก็ไม่เป็นไรก็เคาะรองเท้าออกอึ่งอ่างมันอาจจะกระโดดเข้าเนาะ แต่ที่ที่อาจารย์นั่งอ่ะที่อาจารย์นั่งอ่ะกับชั้นวางรองเท้าว่าอยู่คนละมุมกันเลยนะ อยู่คนละมุมบ้านเลยนะเพราะว่าอาจารย์จะมาใส่รองเท้า ก่อนจะออกจากบริเวณบ้านใช่ไหมคือจะถือรองเท้ามาแล้วก็มาใส่อาจารย์เคาะดูเอ้าอึ่งอ่างอาจารย์ก็อ่ะไม่เป็นไรลูก ตอนแรกจะเก็บมาต้มอึ่งกินก็กระไรอยู่นะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรอึ่งอ่าง ทีนี้อาจารย์ก็เคาะมันออก นะไม่ได้เอามันทิ้งไว้ที่ไหนนะอาจารย์ก็เคาะมันเหมือนเดิมลูก เคาะมันเคาะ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  เสร็จแล้วลูกวันอังคารเย็นอาจารย์กลับบ้านใช่ไหมอาจารย์ก็ถอดรองเท้าไว้ที่เดิมลูก ถอดรองเท้าไว้เหมือนเดิม และอาจารย์ก็ เข้าบ้าน พอเช้าวัน พุธ อาจารย์ก็เอามาใส่อีก นี่พวกเราเชื่อไหม อาจารย์เจออึ่งอ่างน่าจะเป็นตัวเดิม เฮ้ยอาจารย์เจอมันเฮ้ย มันมาอีกแล้ว เคาะก็เคาะตอนนี้เคาะก่อนไงเพราะว่ากลัวมันเป็นงู ก็เลยเคาะออกมาเฮ้ย มันเป็นอึ่งอ่าง แล้วเมื่อเช้า อาจารย์กลับบ้านไปก็เหมือนเดิมก็รองเท้าไปวางเหมือนเดิมเมื่อเช้า อาจารย์ก็ หยิบรองเท้ามาเหมือนเดิมแล้วก็เคาะเหมือนเดิมแล้วพวกเราเจอไหม อึ่งอ่างตัวเดิม มึงบ้าแล้วอึ่งอ่างบ้า แกนึกพวกเรานึกภาพอึ่งอ่างไหมคือบ้านคือมึงออกมาจากรองเท้าแล้วคือยังไง คือยังไงคือครูนั่งนึกว่าคืออึ่งอ่างคือมึงยังไงมึงต้องไปที่รองเท้าคู่นั้นเหมือนเดิมเหรอหรือมันชิน หรือมันชินหรือยังไงอาจารย์สงสัยมันชินเหรอวะแบบว่าอุ๊ยกลิ่นที่คุ้นเคยมาแล้วกระโดดไปแล้วมันกระโดดถึงแล้วอาจารย์ไม่ได้วางรองเท้าที่พื้นนะเด็กๆนะ อาจารย์วางรองเท้าบนชั้นที่สอง ไม่พอแล้วตรงนั้นมีผ้าใบตั้งหลายคู่เฮ้ยหรือว่ามันอยู่หลายตัววะ แล้วมันมีผ้าใบตั้งหลายคู่ที่วางอยู่ แล้วทำไมมันถึงต้องมาอยู่คู่นี้เพราะคู่อื่นครูเคาะแล้วมันไม่มี แล้วมันทำไมต้องมาอยู่คู่นี้แล้วมันรู้ได้ยังไงว่า อีกคู่นี้อยู่ตรงนี้ พวกเรานึกออกไหมแล้วมันรู้ได้ไงว่า เฮ้ยคู่นี้มาแล้วไปดีกว่า <laughs> นึกออกไหมอุ้ยคู่นี้มาแล้วไปดีกว่าเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะดูอีกว่าวันนี้มันจะมาอีกหรือเปล่า นะครับเนี่ยตั้งแต่วันอังคารอ่ะมันมาตลอดลูก แล้วครูไม่ได้เรียกด้วยนะ ครับ สงสัยต้องตั้งชื่อแล้ว นะ เนี่ยแล้วมันอยู่เนี่ย ชีวิตคือยังไงเนาะ คือครูตลกว่า มันรอเหรอวะ บ้านฉันจะกลับมาหรือยังเงี้ยเหรอ <laughs> รองเท้าจะกลับมาหรือยังเงี้ยเหรอนั่งรอรองเท้าด้วยนะ นะครับ นั่นแหละ คือที่มาเนี่ยเดี๋ยวต้องดูอีก นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกว่ามาไม่มานะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็รวมตัวเลขครับผมเนี่ยพูดไปเขียนไปเนี่ยไม่รู้ผิดตรงไหนหรือเปล่า เนาะนะครับอ่ะเราจะมารวมตัวเลขกัน ตอนแรกเล่าแต่เมื่อวานแล้วพอดีนึกออกแล้วเมื่อเย็นกลับไปก็ยังจะเช้าเมื่อเช้าเนี่ยมันยังอยู่อีกอะแล้วกูก็เคาะเหมือนเดิมลูกหยิบมาเคาะเหมือนเดิม นะครับแล้วมันก็โผล่ออกมาปิ๊กแล้วก็ยิ้มงี้นะครับแล้วก็กระโดดไปไหนไม่รู้นะแล้วเดี๋ยวคอยดูอีกว่าพรุ่งนี้จะมาไหมอ่ะมาลูก โอเคลูกเดี๋ยวเรารวมด้านเครดิตก่อนเนาะเพราะว่าจำนวนมัน ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมี 15,000 นะครับ บวก 25,000 15,000 นะครับบวก 25,000 บวก 400,000 นะครับ บวก 150,000 เป็น 590,000 ครับผม ต่อมานะครับเรามาดูที่ บัญชี ด้านเดบิตนะครับ ก็จะมี 200,000 นะครับ บวกเงินฝากธนาคาร 200,000 นะครับ บวกลูกหนี้นะครับ 18,000 นะครับ บวก วัสดุสำนักงาน 5,000 บวก อุปกรณ์ 30,000 นะครับ บวกเครื่องตกแต่ง 50,000 บวกถอนใช้ส่วนตัว 5,000 ลูก บวก ค่าเช่า 30,000 บวก ค่าสาธารณูปโภคนะครับ 12,000 แล้วก็บวกเงินเดือน อีก 40,000 นะครับอ่ะโอเคลูก ไม่ปล่อยโป๊ะนะครับ509000เรียบร้อยนะครับ